สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผมร้านโกโก้มิวสิคนะ ก็ชุดนี้นะครับ จัดสำหรับลูกค้าที่มีงบน้อยแล้วอยากได้เครื่องเสียงไว้เปิดช่วงสงกรานต์นะครับ นี่เลยนะครับ ตู้ลำโพง 12 นิ้ว 2 ใบพร้อมขาตั้งนะครับ แล้วก็ชุดของแถมพวกนี้ผมแถมให้หมดเลยนะครับ อยู่ในงบแค่ 7,900 นะครับผมเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ
I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my
เอาเพลงโหดๆบ้างนะ
Wait, hang on.
ต่อไปนะครับ ผมจะมาลองเอฟเฟกต์ไมค์กับไมค์สายไปนะครับ ชุดนี้ 7,900 นี่พวกท่านเอาไปถึงพวกท่านก็ร้องเพลงกันเลยนะครับดูเอฟเฟกต์นะ ทดสอบ 1 2 3 4 5ถ้าชอบเอฟเฟกต์เยอะๆก็ใส่ไปเยอะๆนะครับ ตัวสีเหลืองเนี่ย เชฟว่าใส่เยอะมันก็จะฟุ้งนะครับ ต้องใส่ให้มันพอดีนะ ทดสอบ 1 2 3 4 5 ก็ชุดนี้มารับไปเลยนะ 7,900 นะ ก็ใครสนใจทักมานะครับ มีชุดเดียวนะครับ ราคานี้ครับผม สวัสดีครับ